ไปที่อื่นได้ไหม พาไปหาฮันซะด้วยนะครับ สู้ๆครับสู้ๆ สายลุมจริงๆครับคู่นี้ เข้าเครื่องครับ โอ้โห ผู้ล่าอยู่ใกล้ ไปครับผมไปไปไป เจอฮันสายลุมอีกแล้วครับผมมาแบบเป็นคู่ดูหูดูโอเลยนะ อือหือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าเครื่อง สี่เครื่องครับผม เราไม่น่ารอดนะครับแต่เราต้องจูให้ได้ ขอบคุณคาวบอยครับผม คาวบอยพาไปที่อื่นได้ไหม พาไปหาฮันซะด้วยนะครับ สู้ๆครับสู้ๆ สายลุมจริงๆครับคู่นี้ ช่วยฉันหน่อยสิ ไม้ทุกแผ่นเป็นของเราครับตอนนี้ ขอบคุณครับ แพทริเซียบอกให้หน่อย ขอบคุณครับ ไม่น่าเลย พลาด รักษาตัวเองกัน เผื่อแพทช่วยได้ แพทยังมีอีกสาบนะอีกสองสาบนะครับผม โอเคครับขึ้นเรือขึ้นเรือขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หลบก่อนหลบก่อนเราอะหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อือหือ เหมือนจะเตรียมไว้แล้วนะครับผม ขอบคุณน้องแพทมากครับน้องช่วยแบบ ให้เขารักษาเราก่อนครับเรา เฟสท้ายแล้วนะ จุดไม้จุดหรือปะละละลาว เหมือนเครื่องเตรียมแล้วนะเหมือนนะเมื่อกี้เราเช็คดูแล้ว โอ้ อืม